ไปนครราชสีมา ภูเขาลาดโคกขวดกุดจิกสูงเนิน โคกสะอาดสีคิ้วหนองน้ำขุ่นบ้านใหม่สำโรง ลาดบัวขาวคลองไผ่คลองขนานจิตจันทึกซับม่วง ปากช่องบันไดม้าปางอโศกกลางดงมวกเหล็กหินลับผาเสด็จมาบกระเบา ชุมทางแก่งคอย หนองบัวสระบุรีบ้านป๊อกแป๊กหนองสีดาหนองแตงหนองกรวยชุมทางบ้านภาชี บ้านดอนกลางอยุธยาบางปะอินรังสิตดอนเมืองหลักสี่ บางเขนนิคมรถไฟกม.11ชุมทางบางซื่อสามเสนปลายทางสถานีกรุงเทพ ให้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านเข้าไปรอการโดยสารที่ชานชาลาที่3 ชาด้วยครับขอบคุณครับ